พระบิดารัญญา
แต่ต้องมาพบกับนางพญาม้าขาว
ไปเลยไปเลย ไปเลยไม่รู้จัก
ระวังม้าป่านะพี่ครับฝ่าบาท
สอนสิ่งวิ่ง มาเจอ
อรัญญา
สวย จริงเออ มาสาว เป็นนางพญา มา ขาว เป็นมาสาว สวยสิ้น
ไปเลยไปเลย
ดู ท่าที มีสง่า ไม่รู้เป็นมา ถูกสาป เธอมาจากไหน
มาเล็กเก้
ไม่ทราบเหมือนมาในภาพช่างศิลป์ ดูเป็นม้า นาคี ขาวไม่มี ราคิน
ไปเลยนะอย่ามายุ่งกับฉัน
รันเลย อรัญญา
มาค่ะ
เธอช่างบาปหนา เสียนัก พยักหน้า แบบมาทาง
ไม่เอาหรอกจ้ะฉันเลิกมั่วกับม้ามานานแล้ว
ภาษาม้ามัน
เออไม่น่าหอนแล้ว
อยากขอไปพักในถิ่น
ไม่ฉันรู้ภาษาคน
พี่ อยากจะบอกกับสอนสิง บอกว่าพี่ เป็นมา อยากบอกว่าชื่อ อะไร ยา แล้วพูดแบบมาให้ได้ยิน
ม้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ม้าทำอะไร
เห็นเท้ามา สัมผัส ลงบนปัทภี เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอัน
คืออะไรอ่ะ
เป็นชิ้น
มันคุ้นมาก
อรยอ
เธอเป็นหญิง มีบาปเธอนั้นถูกสาปเป็นมัง
อรยอแปลว่าอะไร เขียนอรยอ
อรยอ
ไอ้นี่หรือเปล่า อรยอ สอนพระราม
โอ้ย
ใช่ไหมสอนพระรามในวันที่สองพฤศจิกายนนี่จะปล่อยแล้วเนี่ย
พระเอกก็หล่อเสียงก็เพราะ
อืม
อีน่าดูอ่ะ อีชอบน่าดูน่าดู ชอบ
นี่ ตีให้มันแห้งไปเลย
ไม่เกี่ยวกับสอนพระรามเลย
เขียน อรยอ
อรัญญา
เฮ้ย
มึงตีปุ๊บกินออกเลย
เขียนอรยอ
อรัญญา
อรยอ
อรัญญา
ยอ
พยา อาบา
โอ้ แหกปากทำไมเนี่ย
อรัญญาฝ่าบาท
อรัญญา
เขียนอรยอ
อรัญญา
อ้าว
มึงไม่ตีเขาล่ะ
หัวหน้ากู อย่าไปเลียนแบบมันดิ
เขียน อรยอ อรัญญา ก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันชื่อ อรัญญา
พระพี่นางรัญญา
มายืนน้ำตา
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไร ริน
พระพี่นางรัญญา มันเกิดอะไรขึ้นพี่นะคะ ทำไมพระพี่นางรัญญาจึงกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ เพราะเหตุนี้
เป็นไรอ่ะ เป็นไร
เป็นม้าไง มึงจะไปถามกูอีกม้าไง
เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพี่นะคะ ที่พระพี่นางรัญญา กลัวว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ จะไปมีรักใหม่ เพราะว่าจะทำให้พระพี่นางรัญญา กลับกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ยิ่งเห็นแบบนี้กระหม่อมฉันก็ยิ่งรู้สึกผิด แต่กระหม่อมฉันเชื่อว่าถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ ว่าพระบิดารัญญากลับกลายร่างเป็นม้าขาว เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน พระบิดารัญญา หากแม้ว่ามันคือคำสาป มันพอจะมีหนทางช่วยเหลือ ที่จะทำให้พระบิดารัญญากลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้ไหมพะยะค่ะ
นี่นี่
อะไรอ่ะ
ม้าหมุน
ถ้าหากว่ามันมีหนทางช่วยเหลือ กระหม่อมฉันจะขอเป็นคนช่วยเหลือพระพี่นางอรัญญาเองพะยะค่ะ
ทำอะไรก็ได้ฮีอย่างเดียวช่วยไม่ได้หรอกเชียว
มึงจะร้องฮู้ไง
โอ้นี่หรือ อรัญญา เป็นมา ขาว
เชิญ
ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่เคยอยู่กิน ต้องกลับที่ จากสอนสิง วิ่งเข้า ไพร
โอ้ ม้า
และแล้วชาวเจ้าอรัญญา
วิ่งไปทางต้นกล้วย หรือจะเป็นม้าไปทางก้านกล้วย
รักษาพระวรกายด้วยนะพี่ยะค่ะพระพี่นางอรัญญา
ก็วิ่งจากไป
เอ้ย เรายืนมองต้องสะดุด
เฮ้ย
อ่านสิ
แล้วหยุดจ้อง ให้ไปเอา พานทอง ที่เศรษฐา
มึงไปเกี่ยวอะไรกับเขาไอ้เวร
กูถามมึงแล้วว่าร้องเนื้ออะไรมึงก็บอกกูไม่ได้
มันก็ใช่ไงเขาให้ไปเอาพันทอง
กูบอกแล้วอย่าหยุดเล่นนานลิเกลืมเลย
อ่านดูให้ดี
อ่านสิ ให้ไปหา พานทอง ที่เขาสามร้อยยอด และถ้าหากว่า เจอพานทองแล้ว ให้นำมาลอยได้
อ่านไปไหนเขาเขียนตรงนี้ โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ตาเป็นไงเนี่ยหัวหน้า
ทำไม ทำไม
ก็บอกก็เป็นห่วงไงเขาเขียนตรงนี้ไม่ได้ไปอ่านตรงโน้น
วันนี้ด่าไม่เจ็บเลย ด่าไม่เจ็บเลย มันจะเป็นยังไงล่ะเขาทำงานเยอะ
ก็เป็นห่วงไง
มึงห่วงก็พูดเขาดีๆเนี่ย
สายตาเขาไม่ดีแล้ว
ก็เอามันไม่ดีก็เขาทำงานเยอะมึงก็เตือนเลยเออหัวหน้าพักผ่อนบ้างนะไม่ใช่มึงจะมาด่าเขาเขาจะต้องถ่ายละครถ่ายเอ็มวีถ่ายอะไรถ่ายสร้อยถ่ายอะไรเขา
เอ้ย
เฮ้ย
เอออ้าวเอ้ยใส่
ถ่ายสร้อยเลย
ไม่มี
สร้อยไร เออถ่ายอะไร
ไม่เคยเป็นหนี้เลย
ถ่ายอะไร ใครเอาสร้อยไปจำนำพูด
สร้อยอะไร กูมัก กูก็ได้เอาเออ
เออพวกมึงชอบจำนำสร้อยกันเหรอ
เออ
ทุกคนมีแต่กูไม่มี
ไปไหน
ไปไหนล่ะ
เงินไม่ถอดถูกที่ใครไง
ถอดอยู่นานยังเนี่ย
อีสอนรักที่ใคร สักพักเบลอแล้วล่ะ
ให้ไปขายสร้อยมา
ฮะ หัวหน้าลืมอีกแล้ว ไม่หลบด้วย
ให้ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดและให้นำพานทองมารองเลือดจากทรวงอกของเมียน้อย
นะ
และให้นำไปรดร่างของพระธิดารัญญาจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
เอาไงดี
พานทองที่เขาสามร้อยยอด
พานทอง เอาแล้ว
แล้ว พานทองอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพานทองอยู่ไหนวะ
ชลบุรี
เอาละอำเภอ
อำเภอพานทองไม่ใช่พานทองอ่ะ
อ๋อนี่ไง ดูไบ เฮ้ยกลับมาแล้วสิ
อะไร อะไรดูไบ ฮะ
เออ
เออ อะไรดูไบ
ก็พานทองไง
คนเขางงเนี่ยว่าอะไร
พานทองแท้ แต่เขาไม่ได้อยู่ดูไบแล้วเขากลับมาแล้ว
หมายถึงใครไม่ได้อยู่ดูไบ
ใช่
ก็พานทองไง
เออ เขากลับมาแล้ว
ใช่
กลับมาเผาพ่อ อยากจะย้ำ
ไปไป แยกย้ายกันไปตามหาพานทองให้เจอให้ได้
แล้วถ้าไม่เจอ
ภายในเวลาเจ็ดวันถ้าหากว่าไม่เจอ
เอาไง
เดี๋ยวไปเจอกันที่ดูไบแล้วกัน
โอ้ย
เฮ้ย ไปไปเลย
ไป ระวังตัวกันด้วยนะ